สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงคะวันนี้เตรียมตัวละหนังจะฉายแล้วพี่พี่วิจิตรกับพี่หม่ำ
ที่วิสิตก่อนเลยครับ
อ่ะ
ก็ตื่นเต้นครับ แล้วก็คิดคิดอยู่ว่าถ้าถ้าพี่หม่ำดูแล้ว happy ก็ก็ผมก็ดีใจ
สุด
ไปเร่งเสียงนึงเร่งเสียงนึง
สุดสุดกับ happy อยู่แล้ว สุดกว่า happy อีก
ค่ะ
เพิ่มบน
จริงๆมันเป็นตามที่เมื่อกี้พูดไหมครับว่า ดีลกันในวงเล่า
เป็นเป็น
โอ้โหร้อนดังใช่ไหมเมื่อกี้พูดเบาเอาเมื่อกี้ว่าเสียง
เป็นเป็นเป็นมุกครับเป็นมุก
เละ ครับเป็นเขาก็หยอกกันเล่นกันก็ตามภาษาครับ
ค่ะ
อันจริงๆมันเริ่มมาจากพี่หม่ำไปถึงพี่วิสิตยังไง
ก็ไปขายเลยขายเขาดูเลย
ไปมอมเหล้าเขาใช่ไหมพี่
ใช่ ไม่ใช่เป็นเป็นไปไปขายงานเขาดูเขาก็ชอบเขาก็ชอบแล้วเขาไปไปตัดมาให้ดู ไปตัดหนังฝรั่งมาเอาเพลงเขาชุมทองมาใส่ ผมก็ดูเลยเออนี่เขาสนใจนึกนึกตอนแรกนึกนึกนึกว่าพี่พิสิทธิ์ไม่สนใจแล้วไง
อืม
เพราะตั้งแต่มันเดเหลือฉายมันเดเหลือไปเอ่อเอ่อปิดกล้องไปเขาก็ไม่โทรมาไม่อะไรแสดงว่าเขาคงไม่สนใจหนังผมหรือมั้ง
เอ่อ อะอะไรที่ทำให้พี่วิสิตสนใจโปรเจกต์นี้
ก็พอพี่หม่ำเล่าให้ฟังก็ก็จริง ๆ ชอบอยู่แล้วก็ชอบหนังบู๊หนังแอคชั่นเก่าๆนะครับ พอพี่หม่ำเล่าให้ฟังก็ก็ชอบแต่ว่าไม่จริง ๆ เอาจริง ๆ คือไม่กล้าทำเพราะมันเป็นหนังพี่หม่ำจริง
อืม
ๆพี่หม่ำแกกำกับเองมาตลอด
อืม
เราก็กลัวจะทำให้หนังแกไม่ไม่ดีอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยกล้าเพียงแต่ว่าอยากเห็น ก็เลยเอาลองลองตัดแล้วก็ลองไปลองไปเสนอทาง Netflix ปรากฏว่าเขาซื้อเลยอ่ะ
อืม
แต่ว่าในเรื่องนี้คือพี่หม่ำเป็นนักแสดงอย่างเดียว
เป็นเป็นเป็น creator ครับ
เออ ครับ ครับ
creator และเป็นผู้กำกับพื้นที่
ครับ
อ่า
เป็นโปรดิวเซอร์และ creator เป็นทำในนามบั้งไฟฟิล์ม
ครับ
อืม
ความท้าทายของเรื่องนี้คืออะไรครับพี่หม่ำ
ผมว่าถ้าให้นึกถึงหนังนะมันมันเหมือนเหมือนเอาเอาแหยมมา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 ใส่กับฟ้าทลายโจรนะ
ใช่ใช่
ถ้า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 ลองคิดดีๆนะเห็นนี่ก็ต้องเป็นพี่วิสิตถ้าไม่ใช่พี่วิสิตไม่เอาไม่ทำพับเลยหนังเรื่องนี้พอดีแกไปขายแล้วว่า Netflix เขาซื้อ
อ่า
เอ้า
เออ
แล้วยังไม่ได้มีบทไม่มีเรื่องย่ออะไรเลยเขาซื้อแล้วเหรอ
มันเข้าใจง่ายขนาดนั้น
งงมากเลย
งงนี่ก็งงดิแล้วแล้วแล้วก็นั่งโมโหเขาแบบว่าโทรพี่หม่ำผมเอาหนังไปเสนอ Netflix สองเรื่องเขาไม่ซื้อเขาซื้อหนังพี่หม่ำคนเดียวเลย
เจ็บใจเจ็บใจ
ใช่ใช่
อืม
อันนี้ก็เลยทำให้ Netflix ดู
ครับ
พี่วิสิตก็เลยทำให้ดูว่าทำอย่างนี้ได้
ครับก็คือก็คือพอดีพอดีลองลองเอาไปขายดูอะครับ แล้วก็เขาคือผมเชื่อว่าเขาเขาซื้อเพราะพี่หม่ำเพราะพี่หม่ำอยากทำหนังแนวเนี้ยเขาอยากเขาอยากเห็น
เออ
แล้วก็แล้วก็โอเค พี่หม่ำผมก็ยังบอกพี่หม่ำว่า พี่หม่ำกำกับเองเถอะเดี๋ยวผมช่วย produce ไม่ยอมไม่ยอม
มาผม ผมมือไม่ถึงผมรู้แล้วผมรู้ตัวเองส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนังตลกเฮฮาไงถ้าหนังแบบนี้ฟอร์มใหญ่ๆอย่างนี้ผมก็โอ้โหต้องต้องพี่วิสิต
อืม
ถ้าพี่วิสิตปฏิเสธปั๊บก็ก็คงจะหยุดพับเลย
คือลายเส้นของพี่วสิเขาจะเป็นแบบสีจัดๆไงคะแล้วมันมันจะไม่ค่อยมีในตลาดเพราะที่เราเห็นทั่วๆไปอ่ะแล้วพอได้ทำนะว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่
อืม อืม อืม
ใหม่แบบสำหรับคนดูในยุคนี้อะค่ะอืมแล้วแล้วความย่ำคือ ซี จี ด้วยนะพี่นัทนาดว่าค่ะมันรายละเอียดมันเยอะ
ใช่
อ่ะอย่าง cast นักแสดงเป็นยังไงบ้างครับผม
นักแสดงตอนยังไม่มีบทเนี่ยผมคิดถึงอินกี้ก่อนคนแรกและคนที่สองคือ บาวี
พี่บาวีอ่ะ
บาวีต้องเป็นเป็นเป็นประกบกับผมต้องเป็นคู่ปรับ แล้ว พอนัดมิเลียมาพอนัดมาก็เริ่มรู้ทุกอันแต่ว่ามันมีสองคนแล้วนี่แค่ไม่ทุกคนทุกคนมาก็เริ่มเข้าใจหมดแล้วว่าเออเออถูกต้องถูกต้องถูกต้องใช่แล้วใช่แล้ว
แล้วความบังเอิญของของเรื่องเนี้ยคือแต่ละคนถึงแม้ว่าจะแบบต้องพูดสำเนียงใต้อะแต่ทุกคนก็แบบทำกันบ้านมาอย่างดีแล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่มีมีความเป็นใต้กันโดยแบบ
อืม อ่า
เชื่อมโยง
โดยบังเอิญเชื่อมโยงอย่างคุณพ่อเป็นคนใต้บ้างแบบอะไรอย่างเงี้ยถึงเนาะคุณแม่
ใช่
ค่ะคุณแม่หนู
เป็นคนใต้อะไรอย่างเงี้ยพอดีพอดีพอดีเอ้ยพี่แหม่มยังพี่แหม่มยังตกใจเลยว่านัทอะเป็นฝรั่งลูกครึ่งอะ
เออ
เอามาแบบมาเล่นเรื่องนี้ได้ยังไง
เอามาทำไมผมยังยังนึกอายตัวเองอ่ะเฮ้ย
เพราะพี่เขาไม่รู้
เอามาทำไมแค่แบงค์คนเดียวนะก็จะหนักอกหนักใจอยู่แล้ว
อีสานอีสาน
เอ๊ะ
เออเป็นคนเป็นคนขอนแก่นไง
ใช่
อ่า
เรารู้อยู่เป็นคนขอนแก่นไงเรารู้อยู่แล้วไงแล้วเอานัดมาอีกตายตายตายต้องมานั่งเป็นห่วงอีกสองคนพี่มัม
ค่ะ
นัดก็เป็นคนทุ่งสง
ใช
ใช่ก็ลองที่พกเปลี่ยน่ยังไง
พูดใต้โคตรชัดเลยเขาบอกเอ้าเหรอ
ชัดสุด ชัดสุดในเรื่องนี้
ชัดสุด ชัดชัดสุดในเรื่องเลยล่ะ
อ่า เออ
ใช่แบบแล้วแล้วที่เรื่องนี้แบบนครศรีธรรมราชแล้วคนทุ่งสงด้วยแล้วคุณแม่นั้นก็เป็นคนนครศรีธรรมราชแล้วทุ่งสงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะบังเอิญพอดีเลย
อืม อืม
จริงๆตรงเรื่องมันจะใต้จ๋าไปเลยไหมหรือว่ามันจะเป็นใต้กลาง
Destiny เป็นสำเนียงค่ะสำเนียงใต้
ตอนแรกทางเนี่ยที่เขาก็ว่าทำไมต้องพูดใต้ ผมว่าผมก็บอกว่าเป็นเสน่ห์ทำไมไม่พูดภาษากลางล่ะไม่เอา ผมไม่เอา ผมจะเอาเนี้ย ผมอยากเห็นหนังภาษาใต้เรื่องเนี้ยอยากเห็นเนี่ย ให้มันเสน่ห์ของมันอยู่ตรงภาษานี่แหละ เพราะมันไม่มีใครเล่าแอคชั่นแบบนี้ไม่มีใครเล่าเป็นภาษาใต้
อืม
ก็เหมือนสมัยก่อนยี่สิบ ยี่สิบสองปียี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองปีที่แล้วแย้มใครกล้าพูดภาษาอีสาน เหมือนกันผมว่าเหมือนกัน
ไอ้จริงพี่หม่ำพูดได้เหรอครับเพราะพี่หม่ำคนอีสาน
ผมก็เคยไปอยู่ใต้มาหลายปีแต่พูดได้ประมาณสักห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละก็มาเรียนในกองนี่แหละ
อ่า อ่า
นัดก็บอกบ้างแล้วก็น้องฝันก็บอกบ้างในในในกองหน้าเซต ก็จับสำเนียงจับใจความมาแต่พยายามพูดทีละประโยคประโยคนะอย่าพูดต่อกันยาวๆเราเพี้ยน
กลับหน้ากลับหลังหมด
อืมไม่ใช่ทองแดงนะทองไม่ใช่ทองแดงทองม้วนเลยตอนนี้
ตีลังกา ม้วน
อ่ะแล้วใคร take เยอะสุดภาษาใต้
น่าจะเป็นผมนี่แหละครับ
โอ้ยไม่ขนาดนั้น
เออดีดีสารภาพมาก็ดี
ไม่เพราะว่าพอแบบว่าเราคุ้นชินกับภาษาอีสานมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วพอมีการพูดภาษาใต้เข้ามาเราก็จะมีความแบบ มึนงงในเรื่องของเมโลดี้อย่างที่พี่นัทบอก
ค่ะ
ว่าภาษาแต่ละภาษามันก็จะมีเมโลดี้มีโทนของมัน
มันโน้ตน่ะโน้ต ใช่
แล้วก็เพี้ยนไปเลยคราวนี้เป็นทองม้วน
อืม
แต่ก็ก็ก็ได้พี่ฝันช่วยก็เยอะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ทองแดง
แล้วก็ได้แบบทางพี่นัทแล้วก็พี่ๆทุกคนที่อยู่ในกอง แต่ละคนก็คอยช่วยปรับเรื่องสำเนียงให้มันเข้าตรงกลางให้ได้มากที่สุด
อ่า
ลูกสาวก็เก่งนะ
พี่พิสิทธิ์
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เนี่ยมาทางนี้หน่อยนี่ก็ทำกันบ้านมาอย่างดีแบบเป็นคนตั้งใจมากคือตั้งใจทุกคนแหละค่ะแต่ว่าลูกสาวพอดีได้ใกล้ชิดที่สุดเขาก็
อืม
อ่า
จะแบบ
ถ่ายทอดเหรอ
นั่งท่องนั่งแบบโอ้โหเขาซีเรียสแบบสุดๆแต่ว่าพอถึงเวลาปุ๊บเขาทำได้ดีเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พี่พีทำไงบ้างต้องพูดสำเนียงพ่อกับแม่ให้ได้
ก็ด้วยความที่ว่าคือคุณแม่หนูเป็นคนสุราษฎร์แล้วคือสำเนียงสุราษฎร์กับนครก็ไม่เหมือนกันแล้วความที่หนูมาอยู่กรุงเทพประมาณนึงเลยอะค่ะทำให้เรื่องของ หูหรือว่าลิ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ไปใต้ทั้งหมด แต่ว่าพอได้เข้ามาทำงานก็จะมีการอัดส่งคลิปกับครูเสมอครูพี่ฝันใช่ค่ะ
ทำกันบ้าน
แล้วก็พอมาหน้ากองก็คือโชคดีมากคือจะได้พี่นัทกับพี่บ่าววีคอยเกลาทุกคำทุกประโยคให้เสมอเลย แล้วก็คือมันไม่ใช่แค่เรื่องสำเนียงอะค่ะ คือสำเนียงบางทีสำเนียงเราได้ แต่เวลาเราพูดออกมา มันยังไม่เป็นธรรมชาติของคนใต้ที่เขาพูดกันจริง ๆ แต่ว่าได้พี่นัทเนี่ยแหละที่จะได้แบบ ทุกเกือบทุกฉากเลยค่ะ ที่จะเกลาให้หมด แล้วก็ปรับรูปประโยคของตัวบทเนี่ยให้มันเป็นธรรมชาติแล้วก็เป็นมนุษย์มากขึ้น
เป็นภาษาพูดมากขึ้น
ใช่ก็เลยแบบขอบคุณแบบพี่ๆทุกคนขอบคุณพี่นัทมากค่ะที่คอยช่วย
โอ้ยินดีค่ะยินดีเพราะว่ามันมันอดไม่ได้จริงๆอะเพราะถ้าแบบนิดนึงเราจะแบบแหมเขาเขาเล่นกันผันนีมันไม่ได้มันต้องทนนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพี้ยนเพี้ยน อืม ใช่
แล้วที่พี่พี่พี่สิทธิ์ยากไหมเพราะตัวมันเป็นใต้หมดทั้งเรื่อง ถ้าคนไหนสำเนียงมันไม่ดูแบบ
อ่า
continue มันต้องยังไงอะ
ก็ต้อง take แล้วก็มีมีก็ก็คือบอกบอกกับโค้ชว่าเอ่อถ้าอันไหนไม่ชัดก็ take เลยนะ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าอันไหน
อ่ะใช่ไงมันมันยากกับการกำกับไหมถ้ามันเป็นภาษาท้องถิ่นทั้งเรื่องเนี้ย
ครับ ก็ยากอยู่ครับแต่ว่าบังเอิญมันเป็นความต้องการของพี่หม่ำ ก็ <laughs> แล้วเวลาพี่หม่ำลำบากตรงภาษาเนี่ยก็จะบอกว่าก็สมน้ำหน้าแล้ว <laughs> เลือกเอง
เอาพี่หม่ำก็เหมือนกัน
มีเหมือนกัน
โอ้ยตัวดี
มันมีเหมือนกันบางทีมันพูดรัวๆไง
เออ
พูดไปพูดมานี่ไปออกอีสานเลย
ใช่
พอปุ๊บ blend ไปอ้าวไปออกอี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 กภาคหนึ่งใช่
ออก ออกนู่นแหละยโสแล้ว
ของแบงค์แบงค์นี่ออกสุพรรณ
แต่ว่า
อืม
ใช่
ไปเพี้ยนไปสุพรรณ
ไปเหนือ
น้องน้องนินนิดนึงนะคะเพราะว่าขี่ม้าเก่งมากเห็นตัวเล็กอย่าง
อ่าเป็นไง
อ่ะน้องนินน้องนินมา
เงี้ยอธิบายนิดนึงอยากให้น้อง
เราบินมา
น้องนินมา
เป็นแบบแล้วก็มีอุบัติเหตุด้วยอะไรด้วยแต่ว่ายังเก่งถือว่าแบบว่านางรอดมาได้
อยู่ข้างบนดีกว่า
เออใช่ใช่
ตกมาด้วย
เอออยู่ข้างบนดีกว่าอืม
ตกมา
เป็นยังไงเป็นยังไงบ้างคะเดี๋ยวถามน้องน้องใหม่เรานิดนึง
ค่ะ
เป็นไงบ้างของเรามันมีปัญหาตรงไหนในเรื่องนี้
เออก็มีมีม้าเนี่ยแหละค่ะตกตกม้า action ใช่แล้วก็กระดูกหักไป
action ด้วย
อืมก็เลย
สามสิบห้าท่อนเท่านั้นเองล้อเล่น
ใช่
แต่ว่าเก่งเก่งมากค่ะต้องต้องแบบ
<laughs> เออ ค่ะ
ไม่เคยขี่ม้าแล้ว
ควบคุม
ไม่เคยขี่ม้ามาก่อน
ก็ ขี่ครั้งแรกคือ
ใช่
คือไม่เคยยิงปืนไม่เคยขี่ม้าโดนโดนทุกอย่างเรื่อง
<laughs> ไม่มีเลย
แต่ว่าเท่มากนะคะเรื่องนี้ต้องต้องดูแต่ละคน
นี้
character แบบว่าค่อนข้างจะแบบแตกต่างกันอย่างชัดเจนมันมีความคลาสซี่
น้องปอน น้องปอนนี่มืออาชีพ
มันมีความสนุกใช่ใช่แล้วทางนี้
มืออาชีพทาง ทางแอคชั่นอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่อนข้างแล้วมีมีแต่แบบว่าตอนมา cast เราบอกพี่เอากล้ามใหญ่กว่านี้ไหมบอกพอแล้ว ใหญ่มาก
จะพาคุณอื่นเออ
อึดอัด เดี๋ยวผมไปฟิตมาให้อะไรเงี้ย ตั้งใจมาก
พี่บ่าววีก็คอนเสิร์ตก็ประมาณเดือนประมาณสามสิบห้าโชว์ก็สามารถมาเล่นให้พวกเราได้เก่งที่สุด
นี่
นี่วันนี้ก็ก็ก็
เลย
cancel งานเพื่อมา
มาจากไหนพี่
ใช่ ในงานงาน
คืนเล่นอยู่เกาะพะงันครับ
แล้วต้องเอาเรือ
นั่งสปีดโบ๊ทขึ้นมาไปขึ้นเครื่องที่เกาะสมุย
มารับ เออ
แล้วก็นั่งจากเกาะสมุยมานี่
เห็นไหมพี่เขางานเขาไม่
เพื่อมานี่
แล้วจริง
รู้สึกไงบ้างที่พี่หม่ำเขาจิ้มเลือกเรามาตั้งแต่แรกแต่เราติดงาน
เยอะ
จริงครับผมบอกพี่หม่ำว่าพี่หม่ำผมคิวไม่ได้แน่เลย มึงต้องได้เลย พี่หม่ำบอกมึงต้องได้
ใช่
แล้วผมมาทำได้นะพี่นะ
ใช่กูเล่นมานั่นแหละ
แล้วดราม่าก็อย่างนี้เลยเนี่ยเรื่องนี้แบบว่าครบรสจริงๆทุกคนจะไม่ได้เห็นอะไรที่แตกต่างจากจากที่พวกได้เจอมาก่อนใช่อยากให้ดูกัน เยอะๆนะคะ
แล้วสำหรับในมุมเหมือนแบบลูกหลานคนคนใต้คนปากใต้อะไรเงี้ยค่ะเวลาเห็น element ที่มันเกี่ยวกับแบบเออครอบครัวเชื้อสายวงตระกูลภูมิลำเนาเราเองอยู่ในภาพยนตร์มันรู้สึกยังไงเพราะว่าอย่างคอนเทนต์ช่วงนี้มันก็จะอีสานมาแรงมากแต่คราวนี้มันแบบหยิบมาเรื่องแบบภาคใต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ถ้าสำหรับส่วนตัวนัทนะคือนัทลูกหลานใต้แน่นอนแท้ๆนัทก็ภาคภูมิใจแล้วก็ถือว่าตัวเองโชคดีมากๆที่ได้มีโอกาสได้รับโอกาสดีๆแบบนี้นะมาถ่ายทอดอย่างน้อยเนี่ยก็มันเหมือนว่า คือคือจริงๆทุกภาคทุกที่อะมันก็มีศิลปวัฒนธรรมที่ดีมีมีมีความมี unique ของตัวเองอยู่แล้วอะแต่รอบนี้เนี่ย การนำการสำเนียงใต้หรือพื้นเพของคนใต้นำมาถ่ายทอดในในรูปแบบแบบ action แบบนี้เนี่ยนัทว่ามันมันมันกลมกลืนเนี่ยมันเหมาะสมมันดูแล้วมันมันลงตัวด้วยด้วยความเท่ด้วยความใต้เขามีความดุดันมันมีเรื่องของความแบบ นักเลงอะไรตรงเนี้ยมันก็เลยได้ได้ดึงสิ่งตรงนี้ออกมาแล้วมันก็ทำออกมาได้สวยงามจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจลองดูนัทว่ามันสนุกเกินความคาดหมายแน่นอน ค่ะ
ให้พี่หม่ำ
รวบตึงให้เลย
เน้นย้ำ
ค่ะเชิญ
เป็นความร่วมมือครั้งแรกครั้งต่อไปก็ต้องร่วมมือกันอีก
ใต้ได้ไหมอ่ะ
เออ ได้ได้
ได้เลย
เออ
พี่พี่พี่มาลง เข่าเข่างอบกรอบแกรบ
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง
ใต้จริงๆไม่ใช่ใต้ยโสเอาใต้จริง
ห้อยชัดเลยพี่ห้อยชัด
เออ มันก็เป็นบางประโยคที่เราแลกไม่ได้ เราต้องแล่งช้าๆลงให้มันให้มันรู้สึกว่าเป็นเหมือนคนใต้จริงๆ คือบางทีมันมันกระซับซ้อนหมดเราเป็นคนอีสานนะ
เนี่ยถูกต้องหมดเลยนี่
เออใช่ครับ
ตรงลงต่ำๆ
ได้เออได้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 นัดเป็นคนซ่อน ก็ค่อยๆฝึกไปทีละหน่อยก็ท่องบทด้วยก็ท่องสำเนียงด้วย บางทีก็เดินไปถามวีมั่งเดินไปถามน้องฝันมั่งเอ๊ะพี่ออกสำเนียงถูกหรือเปล่าชัดแล้วพี่ขอขอต่ำลงนิดนึง อันนี้ขอสูงนิดนึง อย่างมึงไม่ใช่มึงนะมึง
เออมึง
อ่าถ้าบอกว่ามึงนี่ไม่ใช่ มึงมึงมึงไม่ได้ต้องมึง เห็นไหมนี่ง่ายๆเออมึงแล้ว
มันละมัน
มึง
มันไม่
มึงมึงเออมึงมึงแล้ว มึงไม่ใช่ อันนี้ง่ายๆเลย
งึงง
ใช่สู้สู้
สู้แปลว่าเธอ
เออสู้สู้สูสู้สู
สู้บทสู้
ถ้าถ้าสูออกคำว่าสูปั๊บภาษาอีสานทันทีเลยแต่ถ้า สูซุ่มสูแต่ภาษาใต้สู้ออกเสียงออกออกวอแหวนด้วยนะสู้สู้ออกวอแหวนด้วยสู้เป็นเหมือนสอเสือสระอูและวอแหวน
กรัน
อืมสู้สู้
ฝากหนังละ
ฝากหนังเป็นภาษาใต้
มันไอ้นี่มันฉายทั่วโลกด้วยนะ
อ่าร้อยเก้าสิบประเทศ
อ่าใช่
ร้อยเก้า
พูดอย่างนี้ภาษาอังกฤษเป็นสำเนียงใต้
อ่าใช่ใช่ใช่แล้ววันนี้นะครับเอ่อที่ Netflix ทีเดียวเท่านั้นครับร้อยเก้าสิบประเทศครับแลกกันให้ bye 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 ใจไปเลย
เออ
ภาคคนใต้นะคะ
อ่า
ก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขในการชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะเขาชุมทองคะนองชุมโจรนะคะวันที่
อืม
ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะคะบ่ายสองโมงไปต้นไปนะคะร้อยเก้าสิบประเทศทั่วโลกเป็นความภาคภูมิใจของคนไทย
อืม
ได้
ทุกคนนะคะ
เออ
ขอบคุณมากนะคะสนับสนุนคนไทยด้วยกันนะคะ
สุดยอดเลยแม่
แม่สุดยอด